สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้นะคะเนาะ ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศเด้อค่ะเด้อบรรยากาศอิหยังวะเด้บรรยากาศก่อนสิเอาบุญนะคะพี่น้องค่ะบุญหยังบุญข้าวสากบุญข้าวสากพี่น้องคะ เป็นบุญของภาคอีสานเฮานะคะเนาะแต่ว่าก็ของอำเภอวาปีนี่ก็ถือ ประเพณีนะคะฮีต12คอง14อยู่เด้อค่ะเด้อหลักสำคัญของบุญข้าวสากนะคะก็คือข้าวกายสากนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนี่ข้าวกายสาก ซุมื้อนี้สมัยนี้บ่ต้องเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อนะคะหาซื้อตามตลาดจ้าพี่น้องค่ะง่ายง่ายนะคะว่าแต่มีเงินได้เบิดทุกอันเด้อ ของแซ่บๆเด้อค่ะเด้อจอมจุนก็ยังมักเลยนี่นะคะ ห่อละจั่งใดคะ30ค่ะโอเค เดี๋ยวยายหลานสิเอาอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ายายหลานย้านมันหนักนะคะยายหลานต้องไปเบิ่งร้านอื่นๆนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลายอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะบอกเลยว่ากำลังนะคะ คึกคืนคึกคืนพี่น้องค่ะคึกคืนเด้อจ้าเด้อนะคะยายหลานก็สิเอาคือกันเนาะค่ะบ่เอาหลายอย่างดอกเอาเล็กๆอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะเนาะบอกเลยว่า บรรยากาศตอนนี้นะคะพี่น้องค่ะสองฝั่งทางนะคะอยู่ข้างร้านยายหลานนี่ป๊าดสุดยอดอีหลีว่ะพี่น้องค่ะเยอะมากนะคะ จากต้นนี่ค่ะจากต้นลานนี่จนว่าพู้นเลยค่ะได้ฮอดสุด สุดพู้นเลยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศเช้าๆนะคะพี่น้องค่ะเช้าแบบสวยนิดๆนึง บอกเลยว่าฝั่งนี้นี่โอ้สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ยายหลานพาพี่พาน้องนะคะชมบรรยากาศจริงๆนะคะพี่น้องค่ะเบิ่งขนาดร้านรองเท้านี่นะคะ <laughs> นี่นะคะคุณแม่คะอ๋อ
จ้า อะไรคะ
ขออนุญาตถ่ายก่อนงะก่อนบุญ <laughs> จ้า นี่นะคะพี่น้องค่ะ แบบผสมผสานแบบสลับกันก็มีนะคะหรือว่าแบบบ่สลับกันบอกเลยว่าอันนี้แซ่บหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บมากนะคะหวานด้วยนะคะอันนี้นะเอ้ยสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะบ้านเฮาเนี่ยสมัยนี้บ้านเฮาทุกมื้อนี้นะคะบางคนก็ถือ ประเพณีอยู่เด้อค่ะเด้อแต่บางคนก็บ่ได้ถือเนาะค่ะเนาะก็คือแบบ บ่มีผู้อยู่บ่มีพี่บ่มีน้องอยู่จั่งซี้ก็คือแล้วไปเลยจั่งซี้ก็มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่หลักแล้วเป็นหยังคือมีเนาะค่ะเพราะว่า บุญนี้ก็คือบุญทำบุญให้กับผู้ตายไปแล้วผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่แม่ตาผู้ที่ ล่วงลับไปก่อนหน้าของเรานะคะ บอกเขาบอกว่าเป็นบรรพบุรุษของเราก็เป็นก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็คือเราก็จะเป็นใส่ห่อข้าวนะคะพี่น้องคะใส่ห่อข้าวห่อน้ำนะคะเขาเรียกว่าห่อข้าวใหญ่ห่อข้าวน้อยจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะนะคะก็คือดำรงแบบเฮ็ด เอาประเพณีของเราไว้นะคะพี่น้องคะบ่ได้ถิ้มนะคะพี่น้องคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าเราถิ้มละเลยปล่อยปละไปแล้วมันก็ บ่ดีปานใดเนาะค่ะพี่น้องคะบอกเลยว่ามื้อนี้เป็น ประมาณมื้อที่สองนะคะ ของการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ถ้าเปรียบใส่กับทางคนจีนเพิ่นก็เป็นงานนั่นน่ะ สารทจีนเนาะค่ะ งานเพิ่น งานบุญเพิ่นคือกันเนาะ อันนี้ก็เป็นงานบุญบ้านเฮาคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่มื้อนี้ก็มานำเสนอนะคะ ให้พี่ให้น้องได้ชม ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ ประเพณีของเฮาก็บ่น้อยหน้าต่ำตาไปจากประเพณีอื่นๆนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะ ก็ให้ความสำคัญกับบรรพบุรุษ กับปู่ย่าตายายของเฮานะจ๊ะพี่น้องค่ะ นะคะ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ละคนเนาะค่ะ มือบ่วัดหางบ่เว้นเลยอีหลีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ได้ทุกแนว ได้ทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบอกว่ายายหลานซื้อไปแล้วนะคะ ยายหลานซื้อไปแล้ว อันนี้จั่งใดค่ะ
อันนี้จักบาทนี่ ไปใส่ละผู้ซื้อ 15 บาท 15 บาท
อ๋อ
โล 120 เอาซื้อหลาย
โอ้ บ่เอาหลายปานนั้นดอกค่ะ เอาไว้ให้หลานน้อยกินซื่อๆ เอาอันหนึ่ง เพราะว่านางมัก เอาสองอันก็ได้อะ นางมักกินน่ะนะ เรื่องของเรื่องก็เลยซื้อไปไว้ถ่านาง นี่ละจ้าพี่น้องค่ะ ยายหลานซื้อไปแล้ว เพิ่นว่าบ่ทันได้ซื้อนะคะพี่น้องค่ะ ยายหลานซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะมาเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศในอำเภอวาปีนะคะเด้อ เนี่ยค่ะ สำหรับก่อนบุญข้าวสากนะคะพี่น้องค่ะ การจับจ่ายใช้สอยนะคะ ซื้อสิ่งซื้อของ ซื้ออุปกรณ์นะคะพี่น้องค่ะ แนวอยู่แนวกินไปไว้ถ่าลูกถ่าหลานมาโฮมข้าวสาร มาโฮมข้าวสากล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนที่สิไปห่อข้าวใหญ่ ห่อข้าวน้อยนะคะพี่น้องค่ะ ยายหลานก็พาชมบรรยากาศก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ งานเนาะค่ะ บ่ว่างานหยังคือกันเด้อค่ะ บ่ว่าประเพณีอิหยังคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าจะของประเทศใด บ่ว่าจะของเมืองใดนะคะพี่น้องค่ะ มันก็จะมีแบบนี้อยู่ซุหม่องอยู่ซุบ่อนล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ประเพณีนะคะ ของบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ การจับจ่ายใช้สอย ซื้อสิ่งซื้อของ ซื้อแนวใช้ ซื้อแนวจ่าย ซื้อแนวอยู่ ซื้อแนวกินจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ ถ้าบอกว่าดีบ่นะคะ ประเพณีของเฮา ของบ้านเฮาก็ถือว่าดีประเภทหนึ่งอยู่คือกันนะคะ พุ้น เบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ ขนม โอ้ย บอกเลยว่าของอยู่ของกินพี่น้องคะ มีครบเซตอีหลีจ้ะ ครบเซตจบที่เดียวนะคะพี่น้องคะ ซื้อหาใช้จ่ายได้นะคะ ทุกอย่างนะคะพี่น้องคะ ครบรสจบที่เดียวค่ะพี่น้อง นี่จ้า ยายหลานก็สิมาหาแนวกินต่อบัดนี้ หาแนวอยู่แนวกินจ้า นี่เบิดแล้ว อันนี้เบิดแล้ว
อันยังบ่ครับ อยากได้ครับ ตับไต20 บาทครับปลาดุก20 25ตับ20 บาท
20
อันนี้เด้อจ้ะ
อันนี้35ค่ะ
เอาไม้หนึ่งก็ได้ค่ะ อันนั้นเด้
อันนี้แก้ว10 บาทค่ะเดี๋ยวปลาร้า
โอ้โห เอาเว้นซะ <laughs> ปลาแดกตอนๆเลยพี่น้องคะเดี๋ยวสิไปค้นเจียวแบบบ่ใส่ปลาแดกเอาดอก <laughs>
จานเดียวนะคะ
จ้า เอาบ่ต้องทอนค่ะเอาข้าวเหนียวให้นำแหน่ค่ะจัก5 บาทก็ได้
อ๋อเนี่ยเป็น10 บาท
เอาเหรอเออบ่ต้องก็ได้ค่ะเพราะว่าหนูมีข้าวเจ้าอยู่เนาะ หนูใส่นิดนึงจังซี้นะ <laughs> ค่ะพี่น้องคะจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะงานบุญบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะบ่ว่าอิหยังค่ะพี่น้องค่ะเอายายหลานสิพาชมต่อนะคะพี่น้องค่ะเดินต่อนะคะ ซื้อทั้งของอยู่ของกินซื้อทั้งของใช้ของสอยนะคะพี่น้องค่ะแต่ละคนแต่ละหม้องแต่ละบ่อนก็สิคึกคื้นคึกคื้นจั่งซี้ล่ะค่ะแม่นบ่พี่น้องคะบ่ว่าจุดใดเนาะค่ะของ เขาเอิ้นว่าหยังของภาคอีสานเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าจุดใดก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะช่วงนี้นะคะหน้าเทศกาลจ้า โอ้ยแดดแล้วเด้ค่ะพี่น้องค่ะเริ่ม ถ้าบอกว่าแดดมันก็บ่สักเท่าใดดอกค่ะพี่น้องค่ะมันแต่ว่ามันหัง ครึ้มครึ้มนำแหน่จักหน่อยนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะถ้าบ่แดดมันก็บ่ได้นะคะพี่น้องค่ะมันต้องแดดนำจ้ะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวพาย่างไปทางพุ่นค่ะฝั่งนั้นแต่ว่าฝั่งพุ่นขนมมันหลายโพดจ้ะพี่น้องค่ะยายหลานบ่ไปดอกค่ะ <laughs> ยายหลานเมื่อยย่างค่ะพี่น้อง เอาแบบบรรยากาศ เอาไว้เอาของหวานแซ่บๆก่อนค่ะพี่น้องค่ะ นี่เอาไปจิ้มก่อนนะคะ
จิ้มได้
เอานี่จักถุงเนี่ยค่ะนี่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 
นี่ยามเสีย
เขาเอิ้นอิหยังก่อน
เดี๋ยวฉันขายถุงเย็น
เออ
ฉันขายถุงเย็นเลย
แล้วอิหยังก็ลอดช่องไป
ฉันเสียบมา จ้ะเอานี่เถอะ
เอาจ้าแม่น จักบาทค่ะ
ถุงละ10จ้า
10 บาท หนึ่งสองสามสี่ ห้าเอาจ้ะ โอเค ขอบคุณค่ะครบบ่ จ้ะ ดูดีๆนะดูดีๆนะ คนทอนให้หนูมาบางหัน
จักบาทเนี่ย จักบาทยาย
เอาด้วย
10 บาทค่ะ
เอา ค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณมากนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าอีหยังก็ขายดีเบิดทุกแนวจ้า นี่ค่ะพี่น้องค่ะให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศค่ะพี่น้อง มึง ทางนี้กับพ่อทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
งานใหญ่นี่บอก430โอ้เบาฮอนใหญ่ดอกไป45 บาท
นี่ค่ะบักอื้อพี่น้องเอ๋ย เบิ่งไปทางพุ่นก็มีเด้อพี่น้องค่ะพุ่นฮอดพู้นเลยจ้ะ นี่นะคะสำหรับ มื้อนี้เด้อค่ะเด้อยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่พาพี่พาน้อง มานะคะ
10ห่อเลยล่ะแม่
ให้ชมบรรยากาศสวยๆนะคะหลายๆของหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคือคืนจ้าพี่น้องค่ะย่างหลายบ่ได้มันร้อนเหี่ยแตกแล้วพี่น้องค่ะเดี๋ยวอาจังได้ยายหลานก็ขอนะคะ ขอลงไลฟ์นะตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะขอขอบพระคุณทุกคนเชิญค่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กับยายหลานเนาะค่ะเนาะเทิงหมากเทิงพลูล่ะค่ะพี่น้องค่ะได้ก็ได้ขายดีซุแนวล่ะค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ขอให้พี่ให้น้องนะคะรักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้นะคะหน้าฝนเด้อพี่น้องเด้อขับรถขับลาไปมาก็ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะจั่งใดก็บ่ท้อระมัดระวังเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันเด้อจ้าเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ Love you love you ทุกค่ะทุกคนทุกท่านค่ะ